นะครับนี่เราจะมาเอาผึ้งหลังที่สามนะครับวิธีการ เอาผึ้งบนกอไผ่ นี่ครับหางน้อยๆอยู่ตรงไหนดอกนี่ โอ้หางไม่ใหญ่ครับหางไม่ใหญ่ ดำๆนะครับนี่คือผึ้ง บ้านของเรานะครับ จุดเลยไม่ใช่หรอ
ปวดล้นก็พอแล้ว
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ไหม พอดับ
อ๋อ
ลมๆก่อน เป่าบุหรี่ไม่ได้ครับเพราะมันอยู่สูง
ไปครับขึ้นเลย
ไปแล้วขึ้นเลย
เลย
โอ้ ถือ
ขึ้น
ถือก่อน
เอา ไปว่าสั้นควรมันหลายๆ
เอาพุ่น
ไปเลยโกกากโกกากเอินปีนเลย ปีนเลยเดี๋ยวจะโยนมีดมีดไปให้ดอก จับไปเลยเอิน เอาไปในในเอินใกล้ใกล้ห้างมันไหม
โอ้ขึ้นยากมากครับในกอไผ่
เอาในจับตัวในไหม
โอ้ครับตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับใกล้จะถึงแล้วครับ ด้านกลางมันดึงมาเลย
เอาเอาเอามีดเอา
อะไรวะ
นั่นไม่มี หักว่าได้ดอกหักมันจะสั่นหักเบิ้ง หักเลย
วันไปต่ำมันล้นถึงไปนี่
ถึงแล้ว
คือทำนี้มันกันนั่นแหละ หักได้บ่ล่ะ
แดงลบ
เอานี่มีดดิไหม
มันฟันบ่ได้ว่าอ่านแต่
แดงลบลบลบเพราะ เหยียบนั่นเลย
โอ้ไฟหัก
เหยียบแล้วพ่อเหยียบเลย
เอาลงไปเลยต่ำ
ได้ดึงออกมา แตกแล้วเว้ย เอาเกลือไทยวิโอเขาเลย
ดู
คอยสอดออกมาอย่าเป่าเคาะให้มันเคาะทั้งใต้เนี่ย
ดูเซียนเอาผึ้งนะครับ
ผู้ใดไอ้กึ่มมัน
ดูนะครับ
ดึงมาจะข้อให้
เอาผึ้งแบบ ไม่มีใช้ไฟนะครับ
ไอ้ไม่มีใช้ไฟใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้ว
หมด หมดสองไอ้ ต้นแล้ว
อ๋อว่าไงครับมีช็อตเด็ดหรือเปล่า ดูครับสวยมากครับ
ครับเสียครับเสียครับเสียนะครับ
เอานี่มีด
อ้าวขาดีครับ วันนี้ไม่ได้กินดีแน่ครับ
เป็นไง เป็นไงครับก็ขาดสิครับ
สุดยอด ร้อนมาก
โอเคครับ
ปั๊มดับไฟไป
แล้วแล้วเราก็จะไปเอาอีกรังหนึ่งนะครับรังที่สี่นะครับ ตามมาเลยครับ ให้พี่เซียน นี่คือป่ายางหลังบ้านคนถ่ายนะครับ ผึ้งเยอะมากครับเลี้ยงไว้ครับไม่มีอะไรทำ
โอ้ตาย
นี่นะครับดูครับ แดดอาจจะส่องนิดนึงนะครับ
ไงตัว
ดูครับ
งานไงเลย
อยู่ที่โล่งๆครับเดี๋ยวซูมเข้าให้ดูนะครับ
ต่ำงานไงเลยต่ำ
เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับเจอยังครับ
หยิบมาตะไกลแล้ว
เจอยังครับเจอยัง
สายรังนี้เซียนจะถอดใจนะครับ
ไม่รู้ว่า
ใหญ่เหลือเกินครับ
ไม่รู้ว่าคนเอาผึ้งจะกล้าเอาหรือเปล่าครับอยู่สูงมากครับ แต่รังเบ้อเร่อเลยนะครับดูครับ
ใช้ทางของเขาดิ
ดูครับ
มันพักกันก่อนมันสิโดนไปเขาฉีกขานเบิ้งเออสต็อปไว้ก่อน
อยากอยากดูของดีต้องใช้เวลานานนิดนึงครับ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับขอพักแป๊บหนึ่ง ดูนะครับวิธีการ
อันนี้เอารังที่สี่
ลนผึ้งครับ รังที่สี่
ใส่กึมแน่น่ะในกึม
หวายแตก
แอลไปพร้อมไหม
นี่คือการทำให้ผึ้งเมานะครับ ต้องใช้ควัน
หัวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นแห้งอยู่เลย
ผมจะเป็นจะตับที่ดับ
เราเราคนคุยหน่อย
อู้งาบ่หักบ่บางอย่างเสือลังใหญ่เนาะ
เมาแล้วขนาดก็เมาแล้ว
มองที่อะไรไฟมันดับ
เห็นก็คนคุยอยู่หน่อย
เป่าอ่ะ
เย็นไอ้ยูไปเอาบ่
เป่าไฟปะ
ไอ้ ที่ว่าไปเอาได้สันเขา
เป่าไฟปะ
เอาแล้วสำนักก็เอาแล้ว
เห็นไหม เห็นเนาะ อายุว่าห้างยางแนวออกมาห้างทั่วฟ้ามึงไหมว่าเขาได้เท่า
เป่าไฟปะ
เอาแล้วมัน
ไรก็อายุสามห้าง
เอาแล้วลีเล่นเมาแล้วน่ะนะ
เอาเอาเนี่ย
เห็นแล้วบริยุไก่
ถ่ายคนนี้
โอ้ยอยู่น้ำหวานเบิด
จะถ่ายยัง
ว่าด่างแตกว่า
จอไม่ออกจอจอไม่ล้นไฟจะออกดิ หักสองมือดิ
เฮ้ยหักแล้วเว้ย
หักได้บ่เนาะกูว่า
แตกว่า
หักก็ได้เอามีดมีดมีด แต่จะเอามีดขึ้นไปเนาะ
ตกปลุ
ทางขับรถไอ้ต่ำ
แต่จะเอามีดขึ้นไป ปาด
มันสิหดมือคนเนี่ย
แตกแล้ว
เอาไปใกล้วะเอาไอ้ไปไปใกล้
เหยียบแล้ว
อ๋องานหลัง
โอ้
ต้มตัวเอา
เหยียบแม่อยู่
เสีย
มีดขึ้นไปยังใส่มีดอยู่ใส่
เหยียบจะสูง
คุณเอกมีอยู่เอามา
ใส่
หักงามใหญ่เลยเบิ้ง
บ่ฮักโดยจะไปฮักง่ายยัง ใส่มีด
เนี่ยเอกเปียวมีดบอกว่าเปียวมีดไม่เพื่อนแน่ห่วยวะ
ใช้เวลาครับใช้เวลาครับ หลังนี้ไป
ใส่ว่าละกึม
บ่ได้กินเดียห้างเนี่ยเบิ่งทรง
เกี่ยวกัน
อ้าย
ลงมาเลย บ่ต้องเคาะอย่าเคาะ
ไอ้ตั้มเหยียบนั่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันตกแล้ว
ลงมา
ไอ้เอ็กไปเหยียบไฟไหม
ไปไป อันนี้
บอกว่า
ส่งมา
คุณเอาไปจุ่มมองน้ำคุณ อย่าเคาะเอามาเลย
เจริญพรญาติโยม
ดูครับ เบลเลอร์ครับเบลเลอร์ เอาลายยาวดีมาให้ข่อยไหม
โยนมาอีก
ดู
อ่ะแล้ว
ไปเลย
อย่าขอสั้นเลยหายลงกันนะ
ไป ดูครับ ผึ้งเลี้ยงครับผึ้งเลี้ยง หลังเบลเลอร์ครับ เอาครับถ่ายรูปหน่อยครับ โอเคครับ
เอ้ยเอาอีกนี่อีก
อันนี้มือเปล่ามือมือมือเปล่าปัดเลยนะครับ
คนไม่ได้เสี่ยงตายครับดูครับเอาหน้าเนี่ยครับดูครับคนคนเสี่ยงตายครับ บินว่อนเลยครับ
ของแท้ไหมครับปัดด้วยมือเปล่า
ไม่ไม่นานเกินรอครับเดี๋ยวก็ได้เข้าโรงพยาบาลครับโดนผึ้งต่อยครับ หน้าตาดูหน้าตา ขอบคุณครับ
ไปเอาไหนอีกวะเนี่ย
แล้วเราก็จะเอาไปรวม กับที่เราเอามานะครับ ดูครับ
วันนี้นะครับทั้งหมด ได้แค่นี้ ครับขึ้นอะไรอีก ไปไป
เอาห้างหน่อยว่างไหวเอาห้างไงนี่แม่ตัง
ถือ ถือ
เออ
เอา
ดูครับ
เฮ้ยเด้มาซื้อ
โอเคครับ
ครับวันนี้
วันนี้ได้สี่ลังครับ
พอแค่นี้พอครับ
วันนี้แค่นี้พอครับ